5 นาทีต่อ มา
Did anyone else get away?
อุ้ยเจอไม้มาถึงเจอไม้ไม่วาร์ปดิ ครับ ไม้อาจจะอันนี้ เฮ้ยแถวนี้ไม่ได้เปล่า ไม่มีว่ะ อยากรู้จังแผนที่ มีเกาะไหมเอ่ย ตรงนั้นมันคืออะไรวะ วิ่งขึ้นไปดูข้างบนกัน ไม่มีบ้าน แจ่มเลย เฮ้ย เอาไม้หน้าสามดีกว่าไม้ที่สาม เยี่ยม เอ๊ะขึ้นบนขึ้นบน โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เปิดเข้าไปก่อน ล็อกเลยล็อกล็อกล็อก โอเค ข้างในนี้มีคนเข้ามาลือแล้วเหรอโอ้โห ไม่เหลือบ้างเลยอ่ะ ไม่เหลือบ้างเลย ฆาตกรแม่งก็อยู่แถวนี้อีกเอ้ยเจสัน ไม่มีอะไรเลยเหรอข้างในนี้โอ้โห แย่มากแย่มากคือเพื่อนรื้อโคตรไวอ่ะมันรื้อไวจังเลยอ่ะ เดี๋ยวนะแล้วเหลืออะไรบ้างเนี่ยในบ้านหลังนี้ เฮ้ยห้องนี้ยังไม่ได้รื้อนะ มีวิทยุมีหม้อเอาไม้ดีกว่ายาวกว่า เปิดไม่ได้อ่ะ นี่ก็เปิดแล้ว โหมึงเอาไปทุกอย่างแล้วปืน โอ้ยมึงพลาดได้ไงเนี่ยเพื่อน โอ้โหสุดยอดเหลือปืนไว้เยี่ยม เยี่ยมเลย ล็อกแม่งเลย โอเค วิทยุกูจะไม่เปิดเด็ดขาด นี่อะไร อ๋อ ไม่ใช้หรอก ข้างในนี้มีอะไรบ้างครับ มีด เอามีดดิไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอกระทะโอ้ ทำครัวกันเลยทีเดียว ข้างในนี้มีอะไรบ้างเอ่ย ตอนนี้คือเราขาดแค่น้ำมันนะเพื่อนมีกุญแจแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเงียบก่อนเงียบก่อน Oh my god Oh my god
I think I put that on right.
แล้วเข้ามาแล้วไม่ล็อกอะไรหนู แถมวิ่งด้วยนะ โอเค เราล็อกก่อนครับ ข้างบนนี้มีอะไรหรือเปล่าวะ ขึ้นไปดูกัน ไปเพื่อนเราขึ้นไปดูข้างบนกัน เราไล่จากห้องแรกเลยแล้วกันนะครับ มีคนตายยัง ยังนะ ตอนนี้ยังไม่มีคนตาย ยังไม่มีคนตาย เปิด เฮ้ย เยี่ยม โห สุดยอด เจอมีด มึงเอ้ย มึงเอ้ย เปิดไว้เป็นอนุสรณ์ว่าเราเข้าไปแล้ว โอเค เปิดเข้าไป มีจะเผื่อจะเจอน้ำมัน น้ำมันอยู่บนห้องเนี่ยนะ เดี๋ยวกูเปิดอันนี้เองเพื่อน ไม่มีอะไรเลย เพื่อนมี flare เรามี shotgun โอ้โห สุดยอด โคตร combo เดี๋ยวนะ แถวนี้ ตรงนี้มีรถ เฮ้ย มีคนซ่อมแล้วครับ เราออกไปก่อน เพื่อน กุญแจ นี้ต้องหากุญแจมาไข
Oh, I hope I'm doing this right.
มีกุญแจไหมเพื่อน ไม่มีกุญแจอะ เราไม่มีกุญแจอะโถ่ยทำไงดีวะ โอ้ย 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 ทีม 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 เออ สุดยอดเพื่อน โอ้ย
You just waste his shotgun?
โอ้ย โอ้ย วิ่ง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 
He sure did.
What did you say?
Why did you waste his shotgun when he was stunned?
I don't know how that shotgun works.
เฮ้ย กระทะอยู่ไหน กระทะ กระทะ เราต้องหากระทะครับ ตรงนี้มีไม้ เอาไม้แล้วกัน โอเค มา มาดิ
No.
โอ้ โอ้ย โอ้ no ไม่ ไม่รอด <laughs> โอ้ my god ฟาดไม่โดน
Find the others.
เฮ้ย มาถึงก็เจอปืนเลย เริ่มเกมมาเจอปืนนี่ โอ้โห สุดยอดไปเลย เนี่ย เป้ายิงซะหน่อยดีไหม ทดสอบ เดี๋ยวไม่ดี เดี๋ยวก่อนกูมาอยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ไม่น่าจะเป็นที่ที่ดีนะ เฮ้ย ไปตรงนั้นก่อนดีกว่า มีบ้าน โอเค ตรงนี้บ้านเยอะมาก เพื่อนเราก็อยู่ตรงนี้ ไปหาเพื่อนดีกว่า อยู่กับเพื่อนดีกว่า เพื่อน เราอยู่ด้วย เพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋า เปิดประตูเข้าไป เดินเข้าไป กด E ปิดประตู มาแล้ว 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 เราต้องเงียบเพื่อน เราต้องเงียบ ห้องน้ำมีอะไรหรือเปล่า ไม่มี เงียบไปก่อน ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ โอ้ยยังแหลกๆอยู่นะ ใจเย็นๆนะ โอเค ไม่เอาอย่าสายหน้า <laughs> ทำอะไรเนี่ย ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ แถวนี้ ครบหมดแล้วล่ะเราต้อง เปลี่ยนบ้านซึ่งฆาตกรอยู่ข้างนอกไอ้บ้า ฆาตกรไล่มาแล้วฆาตกรไล่มาแล้วอุ้ย เฮ้ยมันวาไปนู่น วาไปดักหน้าเพื่อนเราครับ งั้นเราต้องวิ่งไปอีกทางนึง วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยนั่นไงเพื่อนอยู่ตรงนู้น เพื่อนจ๋า เรามาแล้วเพื่อน เพื่อนเรามาแล้วเพื่อน เพื่อน อ๋อ ปิดโอเค เฮ้ยประแจลอยได้ <laughs> เดี๋ยว ประแจทำไมมันอยู่ข้างบนวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god มันเห็นแล้ว เพื่อนเราไงกันดี เพื่อน เฮ้ยหายไปไหนกันหมดวะเพื่อนเรา ปิดประตูเร็ว นั่นแหละเพื่อนสุดยอดสวยงามอล่ามแท้แรดูจะตึง ปีนออกไป เราต้องปีนออกไป โอเคเพื่อน เราจะไปไหน เราจะไปไหน เราจะมาบ้านตรงข้าม ใช่ไหมเพื่อนเราด้วย เราด้วย เพื่อนรอด้วย เพื่อนรอด้วยมันมาแล้วเพื่อนรอด้วย เพื่อน เข้าด้วย
Please no!
Oh Oh fuck you bitch Oh no Oh ไอ้ มันเข้ามาแล้ว มาดิ เออเอาดิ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 ยังไงอะยังไงอะ ฮะ ยังไงยังไงกูยิงนะเว้ยเออให้มันรู้ซะบ้าง ให้มันรู้ซะบ้าง โอ้มาแล้ว เพื่อน เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน ไปด้วย เพื่อนไปด้วย เพื่อน เพื่อนไปด้วย เยี่ยม
Found a map.
ข้ามไป โอเค เยี่ยม ปิดประตู ปิดหน้าต่าง โอเค โอเค แม่งมาอีกแล้ว ไม่กูพักผ่อนเลย โอ้ fucking god Oh help me please. Oh my god อย่าเข้ามากูยิงนะเว้ย กูยิงนะเว้ย เฮ้ย ยิงนะเว้ย ยิง โอ้ยไม่โดน โอ้ my god โดด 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 โอ้ ฟ้าทำไมกูไม่โดด ทำไมกูไม่โดด กูตาย โอ้ my god เฮ้ย เพื่อนช่วยตีหน่อย เพื่อนช่วยตีหน่อย เพื่อน เพื่อน เพื่อนช่วยตีหน่อย โอ้โห กูยิงไม่โดน โอ้ my god โอ้อันนี้มันจะรอดหรอ โอ้ยโหตูดสุดยอด ตัวละครตัวนี้จะได้เมื่อเวล18โอ้โหน่าเล่นมากเลยทีเดียวเชียว วันนี้ก็เดิน อ้าว อ้าว พระเอกมา อ๋อ พระเอกมา เฮ้ย ผมได้เล่นเป็นพระเอกเหรอ จริงดิ เจโด
I can't believe he killed him.
โอ้โห สุดยอด ดูแผนที่ได้ป่าวะ ได้ด้วย ตอนนี้เราต้องไปหาเพื่อนที่อยู่ตรงนู้นก่อนนะครับ พระเอกมาแล้วจ้า ทางนู้นใช่ไหม ขอดูทิศทางหน่อย ยิ่งชอบหลงแมปอยู่ โอเค พระเอกมาเว้ย ได้เล่นเป็นพระเอก นี่นะยังไม่กดออกก่อน โอเค เราจะไปช่วยทุกคน นะครับ เราจะไปช่วยทุกคน นั่นไง แม่สาวสวยคนนั้นเนี่ย เฮ้ยไก่
Yeah, Tommy. Tommy. Hello, Tommy.
โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย กูเหนื่อย ใจเย็นเย็น เฮ้ยตอนนี้เงียบมากครับผม นะฮะเราดูที่แมปสิ เพื่อนเราไปไกลมากแล้วนะ เฮ้ย stamina เด้งช้าต้องหยุดก่อน หยุดวิ่งสักแป๊บหนึ่งนะฮะหยุดเดินด้วย stamina จะเด้งไหว นะฮะโอเคไปครับ เพื่อนอยู่ไหน โอเคเราเห็นเพื่อนแล้วนะฮะ โย่ เฮ้ยไก่แถวนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรนะ โหตอนนี้ ของในนี้คือแบบเกลี้ยงมากอะ นี่มีอันนึง ดูแมปซิ บ้านเจสันจะอยู่ไหนวะ รถอยู่นี่ ซึ่งตอนนี้เพื่อนเราแม่งไปนู่นแล้ว เฮ้ย รอกูด้วย โอ้ my god เฮ้ย มีเพื่อนต้องการความช่วยเหลือแน่นอน วิ่งมาแล้วครับ ไหนวะ เฮ้ย ด้านนู้นมี2คน เราไปสมทบกับด้านนี้ก่อนดีกว่า โอเค Hey guys Hey guys เดินไปแล้ว วิ่งไปแล้ว เฮ้ย นี่อะไร
Hey, Tommy, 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 Tommy. Follow me, follow me, call me, man. Call me, come on, come on, come on.
โอเค โอเค เฮ้ย ไม่มีบ้านเลยอะ แถวนี้ อ๋อ นู่นไง
Just go, man.
ตรงไปเลย Follow me
Okay. What's the gas, man? What's gas?
เฮ้ย แต่ตรงนี้มันไม่มีบ้านนะ จะให้ตามไปทำไม
I kill Jason. Yeah, nice.
เฮ้ย เจอบ้านเจสัน โอ้
Jason home, that one. Jason home, yeah.
yes Jason
Call me, call me, call you, call me, call me. Just go,
yeah
man. Just go.
ตอนนี้เราจะเริ่มแผนการฆ่าเจสัน นะครับ เราจะต้องมีไม้เบสบอล นี่ฮะ โอเค ตอนนี้คือ
Hey, Tommy, give me gun.
เสื้อเจ
Give me gun, okay?
โอเค ตอนนี้เราต้องชาร์จ stamina ก่อนนะ
Hey, hey, Tommy, it's here. Come on. Here. Yeah. Let's go.
อ๋อเออใช่ ลืมไปว่าไอ้นี่มันต้องถือดาบ
I kill Jason. Just go.
โอเค
Jason, let's here.
Oh fuck. Who is that?
To me.
Oh my god, I can't.
God! What happened?
โอ้
Hey,
ศพ
Tommy, give me. Yeah. Yeah.
Fuck you!
No!
Hold on, hold on. What? Ready? Ready?
Jason, Mother is talking to you.
Go, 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 go!
Come closer.
Tommy, go! Fuck you, Jason!
Put the weapon down. That's it.
โอ้ยมันทำยังไง
That's my good boy.
No, no, no! No!
ไม่ได้ฆ่าไม่ ได้
What the hell?
โจ จอห์นคิว
Oh God! What the?
โอ้ยกูจะตาย
What's the guess? What's the guess? Tommy, are you okay?
กูจะไม่โอเคแล้วเนี่ย โอเคตอนนี้กูโอเคแล้ว โอเคเข้าบ้านก่อน โอ้ my god ฆ่าเจสันไม่ได้ มันต้องนั่งยองๆลงไปครับเมื่อกี้มันยังไม่นั่งนะ โอเคเพราะฉะนั้น เปิดประตูมาไม่มีอะไรเลยชาร์จ stamina แป๊บเดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนโอเคตอนนี้ต้องรอ stamina เต็มก่อนโอ้ my god โอเคเต็มแล้วไปครับเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่บ้านข้างหน้าคนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะโอ้ยเฮียเจสัน โอ้ my god เพื่อนข้างในบ้านมีอะไรไหม
Hey,
เอ๊ะ
do you know where the gas is?
แล้วเพื่อนเราอีกคนนั้นน่ะยังไม่ตายยังไม่ตายครับ โอ้ยชิช ชาร์จ stamina เฮ้ยนี่ไงโทรศัพท์ ต้องซ่อม No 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 โดด เยี่ยมโอเคจังหวะนี้แหละเพื่อนรอด้วยเพื่อน รอด้วย รอด้วย โอเคปิดปิดปิดเยี่ยม โอเค ตอนนี้ เราจะต้อง โอ้ my god โอ้ชิตโดดลงไปแล้ว โดดมาแล้ว วิ่ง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  โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นวะ ว่าข้ามไปกูจะเจ็บไหมเนี่ย โอเค นี่
Hello, Tommy.
โอเคโอ้เสื้อหายไปแล้วอ่ะ
No guess. Oh, the heck.
เราต้องหารีแพร์มาซ่อมโทรศัพท์ หายแล้วจะหาจากไหนวะเนี่ย เดี๋ยวดูแมปก่อนนะครับ ตรงนั้นก็มีบ้านอยู่ ไปบ้านตรงนั้นก่อน แล้วเดี๋ยวเราเอาบ้านตรงนี้แล้วก็หารีแพร์เอาไปซ่อม เฮ้ย ประตูก็ไม่มี 2 นาที ต้องรอดให้ได้ครับ นี่คือภารกิจที่เราจะต้องรอด ไปให้ได้ภายในอีก2 นาทีเราก็จะชนะ อีก2 นาทีเราก็จะชนะ เอ๊ะ 2 minutes 2 minutes
Tommy, I love you, Tommy. I love you, Tommy.
ผมมีมีดอยู่อะเพราะฉะนั้นนะ ผมว่าน่าจะยาวอยู่ มาไหม What the มาดิเราลุมตีอะลุมตีอะบอกเลยว่าลุมตีแน่นอน
Where? Hey, hey, Nick. Hey, Tommy.
โอเค โอเคตอนนี้เราเหลืออีกแค่ไม่กี่นาที นาทีไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำใช่ไหม เราก็จะรอดแล้วครับ
Oh no, gas. No gas.
ต้องเติมน้ำมันครับ Oh no No
Yes. Hello. Yeah, yeah.
Yeah Yeah
Hey, nice!
Nice. Nice.
Thank you.
That's my good boy. Mommy has a reward for you.
รอด รอ
Come home, sweetie.
ด รอด
<laughs>
ครับ เราก็ จบเกม เฮ้ย โอเค รอดเว้ย <laughs> คือจริงๆก็ตายแหละ แต่ว่าดันโชคดีครับ เรามีคนโทรเรียกเนี่ยฮะ ปลัดอำเภอ <laughs> ตัวเรียก คือผมเรียกพระเอกอะก็ไม่รู้อะนะครับ อย่างเท่เลยทีเดียวนะครับ นะก็เลยรอดนะ <laughs> ไม่จะตายแล้ว โอเค นะครับ คลิปหน้า เดี๋ยวเรามาต่อกันใน part ที่3นะ เดี๋ยว part นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ part หน้าเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูใหม่ ไม่รู้ว่าไม่แน่ว่าก็อยากจะเล่นฆาตกรให้ดูเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้จะดวงดีได้เล่นหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวนี้ไปละ บ๊ายบายครับ